โอเคครับผมก็กัดอยู่หลายทีแล้วนะครับที่ใช้โกโปรนะครับกัด2ที กัดไม่โดนนะครับเดี๋ยวเดินไปดู มีปลานะครับท้องนาเนี่ยคือเขา มันเป็นหญ้าตายๆนะครับ เป็นท้องนา คือผมลองลากๆดูนะครับกัด2ที2ตัวแล้วครับกัดไม่โดนนะครับ ไซส์มีไซส์ด้วยปลามีไซส์นะครับ เดี๋ยวลองตีสักพักก่อนเดี๋ยวก็ ว่าจะลงมาตีข้างล่างนะ ตรงนี้มันตีนะ ตีแล้วมันไกลนะครับ ขึ้นน้ำเมื่อกี้นี้ นกกินเหยื่อ นกกระยางใกล้กินเหยื่อ <laughs> เดี๋ยวจะเชื่อ โดนไหม โดนไหมเนี่ย โดนโดนโดน อุ้ย ไม่โดนเฉยเลยอะ ตอนแรกคิดว่าโดน สรุป ไม่โดน โอ้ร้อนจังวะ เฮ้ยอะไรมันหวานวะ หาตั้งหลายที เม็ดหลายมาก ไอคนเมื่อกี้อะไรยิงนกอะ รถเมื่อกี้นะ น่าจะยิงนกอีหลุม เฮ้ย กัด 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 กัดใช่ไหม โอ้โห อึบ อึบ โอ้ย โอ้ย ใสสวยเลยตัวน้ำปีเลย แดดร้อน โอ้กัดหลายตัวครับนาเนี่ยกัดงานไม่โดน ตีไปตีมาจนได้นะ โอ้ นี่ ใสสวยนะครับ วนตับเลย นี่ครับ แดดมันแรงนะครับปลามันกัดไม่ค่อยโดนเนาะ ก็กัดตรงนู้นตั้งหลายตัวครับตีไปตีมาผมว่าปลามันจะอยู่ในป่ามากกว่านะครับนี่ครับ ผมปีเลย เม่นแคระสีแดงนะครับเต็มปากแล้วครับผม โอเคครับผม รู้เรื่อง แดดร้อนๆนะครับก็ลากกระชาเอาได้ผลครับผม ของมันต้องลองครับผม สะกิดเป็นติด ถ้ากัดโดนนะผมบอกได้คำเดียวว่ายังไงก็ได้ตัวปลามันกัดไม่โดนครับผมก็เลยแบบ พลาดโอกาสไปหลายทีเลยเชฟผม สุดยอด